สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หนูจะมารีวิวครีมรองพื้นนะคะ ที่แม่หนูใช้อยู่ เป็นสินค้าถูกและดี แม่หนูจะใช้ของมิสทีนนะคะ แม่หนูจะใช้ทั้งหมด สี่ ตัว วันนี้จะมานำเสนอว่าถูกและดียังมีอยู่ให้เราใช้นะคะ อันนี้ค่ะ มีทั้งหมด สี่ ตัวที่แม่หนูใช้อยู่นะคะ ตอนนี้ ก็จะมี All Control All นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันควบคุมความมันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โอเคอยู่ ก็พอควบคุมได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มี บี บี ตัวนี้ค่ะ มันออกมานานมากของมิสทีน แม่หนูใช้มาตลอดเลยค่ะ แต่ว่ามันของครีมเนื้อครีมอ่ะ มันจะเป็นสีเข้มหน่อยสำหรับคนผิวขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Baby Plus แม่หนูใช้เบอร์ ห้าหกศูนย์ มันจะเป็นคนสำหรับผิวสองสี ตัวนี้ All Light มิสทีน แม่หนูใช้ เอฟ สาม มันจะมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม แต่แม่หนูเลือก เอฟ สาม เพราะว่าแม่หนูเป็นคนผิวคล้ำ แม่หนูก็เลยเลือกใช้ สี่ ตัวนี้ สี่ ตัวนี้นะคะ ลองเลือกซื้อเลือกหากันดูนะคะ ว่าใครถูกตัวไหน ผิวหน้าใครเข้ากับตัวไหน แล้วใช้แล้วหน้ากระจ่างใส ก็ลองหาซื้อดูได้ในแคตตาล็อกมิสทีนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าใช้แล้วผิวหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ว่าแม่หนูใช้สี่ตัวเนี้ย แต่ว่าแม่หนูจะใช้สองตัวคู่กัน หมายถึงว่าแม่หนูจะใช้คู่กัน แล้วก็เอามาผสมกันนะคะ เพราะว่าผิวหน้าของเราเป็นคนผิวสองสี เราจะต้องเอาสีที่อ่อนและสีที่แก่มาผสมกัน เพื่อให้ใบหน้าเราเข้ากับผิวของคุณรองพื้นได้นะคะ เดี๋ยวแม่หนูจะทำให้ดูนะคะ อันที่หนึ่งแม่หนูจะเลือกคู่นี้ขึ้นมาใช้นะคะ ก็คือ เอ่อ ตัวรองพื้น Cover All ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตัวนี้นะคะ มันจะเป็นผิวมัน เอ่อ มันจะขาวหน่อยอะค่ะ ในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ค่ะ แต่ตัวนี้แม่หนูไม่ได้ ไม่ได้ซื้อ อันนี้แม่หนูไม่ได้ซื้อ พอดียุคโควิดนะคะ แม่ แม่หนูก็สั่งมิสทีนทุกรอบ อันนี้ทาง ฝ่ายมิสทีนเขาจัดมาให้ฟรีนะคะ แม่หนูก็เลย แต่ว่าแม่หนูเคยใช้อยู่แล้ว แล้ววันนี้เลยแม่หนูเอาของใหม่มาให้ดูเลย ว่าเนี่ยค่ะ มันโอเคนะคะ พกติดตัวเก็บได้ เนื้อครีมของมันก็จะเนียนเนียน แล้วก็เป็นสีขาวหน่อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เนื้อเนื้อครีมจะละเอียด เป็นสีสีออกครีมขาว มันสำหรับคนขาว แต่เราผิวสองสี แล้วก็ บี บี ตัวเนี้ยมันจะออกเป็นผิวคล้ำนี่ค่ะ บี บี ตัวเนี้ยนะคะ มิทีน บี บี ค่ะ แล้วก็บีบมา ผิวเนื้อมันก็จะเป็นสีเข้มนึงเข้มนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าแม่หนูใช้เนี่ย โดยมากแม่หนูจะผสมกันสองสี เพราะว่าผิวหน้าของเรามันจะเป็นผิวหน้าคนสองสี แล้วก็คล้ำ ถ้าเราใช้ขาวไปหน้าเราก็จะเวอร์เกินไป ถ้าใช้สีนี้ก็จะทำให้หน้าเราออกเขียวนิดหน่อย เราก็เลยต้องเอามาผสมกัน แม่หนูก็จะเอาผสมกันอย่างนี้นะคะ อ่า พอผสมเสร็จ แม่หนูก็จะใช้นิ้วทั้งหมดสามนิ้วนี้ค่ะ ป้ายลงไป เพราะว่านิ้วเรามันจะนุ่ม แล้วก็จะมีความร้อนที่ที่นิ้วเรานะคะ มันจะทำให้เนื้อครีมเนี่ยแบบเข้ากับหน้าเราได้เร็วขึ้น เพราะว่าความร้อนมันจะทำให้แบบเหมือนตัวครีมอะไม่เกาะกันนะคะ เนี่ยค่ะ แม่หนูใช้หน้าก็จะเนียนนี่ แม่หนูรู้สึกว่าชอบ แม่หนูก็เลยมานำเสนอ เพราะว่าให้ทุกคนรู้และทราบลองนำซื้อมาใช้กับผิวหน้าตัวเองดูนะคะ อันนี้แม่หนูใช้ เวลาไปแม่หนูไปทำงาน แม่หนูก็จะเลือกใช้สองตัวนี้ค่ะ เพราะว่าแม่หนูจะต้องไปทำงานตอนเช้า ตอนเช้าแม่หนูแต่งหน้าก็ง่ายๆ ไม่ ไม่ไอ้นี่มาก ทาครีมรองพื้นไปแล้วก็ใช้แป้งตบก็เสร็จเนี่ยค่ะ หน้ามันก็จะต่าง ผิวหน้าจะต่างกัน อันนี้ก็จะดูแห้งๆนิดนึง อันนี้ก็จะเนียนๆใสๆนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูอีกสองตัวนะคะ แม่หนูก็จะใช้ผสมกันเหมือนกันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ All Right Mistine เอฟ สาม สำหรับคนผิวสองสี แม่หนูก็จะบีบออกมา มันก็จะเป็นผิวคล้ำหน่อยนึง อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสีแบบนี้ คล้ำนิดนึง ป้ายลงไป พอตัวที่สอง Baby พัด ตัวนี้นะคะ แม่หนูจะใช้เบอร์ ห้าหกศูนย์ สำหรับคนผิวสองสี ก็จะไอ้นี่ มันก็จะขาวกว่าตัวนี้นิดนึง นี่ค่ะ สีมันก็จะต่างกันนะ แล้วแม่หนูก็จะเอามาผสมกัน ผสมกันนะคะ อย่างนี้ เดี๋ยวแม่หนูจะลองใช้แปรงดู แม่หนูก็ใช้แปรงตัวนี้นะคะ ใช้ของมิทีน ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท เดี๋ยวลองดูนะคะ แล้วก็เอาเนื้อแป้งค่ะ แต้มลงไป แต่โดยมาก ถ้าใช้ไอเนี้ยมันจะไม่ค่อยนั่นมาก แม่หนูก็จะใช้ มันก็โอเคอยู่นะคะ ใช้ได้ทั้งนิ้วมือแล้วก็ไอ้นี่ ถ้าอันนี้เราก็จะเกลี่ยลงไป ก็แต้มลงไปตรงที่มันมีรอยดำๆนิดหน่อย รอยสิวหรือรอยฝ้านิดหน่อยนะคะ นะคะ อ่านี้เราก็จะป้ายอย่างนี้ได้ ขออย่างนี้ค่ะ เนี่ยผิวหน้าของเราของเรา สองสีมันก็จะไม่แตกต่างกันมากเห็นไหมคะ ตัวนี้จะมาผ่องขึ้นหน่อย แต่ตัวนี้จะเนื้อละเอียดแล้วก็ซอฟต์ลงมาหน่อยหนึ่ง แล้วตัวนี้จะแบบเป็นแบบสว่าง แต่ว่ามันใช้ได้ทั้งสี เพราะว่ามันไม่ไม่ยุ่งยากมากอะค่ะ เราทาลงไปแล้ว เสร็จแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นตบนิดเดียวก็ไปทำงานได้แล้วค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ สินค้าตัวนี้ก็คือแนะนำมันดีมากค่ะ อันนี้ราคา เจ็ดสิบห้า บาท ตัวนี้ราคา เจ็ดสิบห้า บาท ช่วงตอนยุคโควิด อันนี้นะคะ มันก็จะขายคู่กัน ซื้ออันนี้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซื้ออันนี้ในราคา ฟรี หนึ่งชิ้น ก็เป็นราคา เจ็ดสิบห้า บาท รวมกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ใช้ได้เป็นเดือนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้ฟรีมา ปกติมันขายในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท แต่แม่หนูได้ฟรีมาในยุคโควิดที่แม่หนูเป็นลูกค้าที่ดีซื้อทุกรอบ แล้วก็เบบี้ตัวนี้ บีบีตัวนี้แม่หนูใช้มานานแล้วในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คือใช้ตลอดเลยชอบ แล้วมันติดทนนานนะคะ ลอง ลองไป หาซื้อกันนะคะ ไหนมิสทีน ราคาดี แล้วก็ถูก แล้วก็อยู่ควบคุมความมัน หรือใบหน้าที่แห้งกร้านได้ ได้ดีนะคะ ทุกคนลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะว่าของดีของถูกใช้ได้ นะคะ วันนี้แม่หนูขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ